สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่นาขั้นบันไดบ้านปางมะโอนะครับอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาถึงเห็นศาลาแล้วให้เลี้ยวเข้าฝั่งตรงข้ามเลยครับแล้วยิงยาวเข้าไปที่โรงเรียนบ้านแม่ไคร้เลยนะครับผมเรานัดเจอพี่เขาที่นี่นะครับมาได้แป๊บเดียวพี่เขาก็เตรียมรถมารับเราแล้วนะเราต้องเปลี่ยนรถขึ้นโฟร์วีลไปนะครับเนื่องจากเส้นทางที่ไปเนี่ยรถตู้เราไปไม่ได้แน่นอนนะครับผมไปครับรถพร้อมคนพร้อมเดินทางกันต่อครับผมเส้นทางขึ้นไปก็จะเป็นทางเข้าไปในหมู่บ้านข้างในลึกเข้าไปอีกนะครับก็จะเป็นทางเนินทางหลุมทางโลมสลับกันไปนะครับเมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านแล้วก็จะเตรียมสัมภาระใส่เป้นะครับพี่เขาจะแบกอาหารบางส่วนที่เป็นมื้อของวันที่เราเตรียมมาเองนะครับขับรถขึ้นไปให้ที่พักของเรานะครับทางรถเข้ามาว่าโหดแล้วเดี๋ยวเจอเลยทางเดินกลับไปที่พักเนี่ยโหดกว่า ทางเดินไปที่พักใช้เวลาประมาณ 30 นาทีไม่จริงหรอกครับพี่เขาบอกแค่นี้เราก็ทำตามไม่ได้หรอกเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างจะเละเทะนะครับแล้วก็เดินเท้าด้วยนะครับจริงๆแล้วเช่ามอเตอร์ไซค์มาได้นะครับแต่ช่วงที่เราไปเนี่ยฝนตกทางมันค่อนข้างเละนิดนึงก็เลยต้องเดินนะครับอันนี้น้องเขาหยิบลูกอะไรมากินไม่รู้เขาบอกเปรี้ยวๆมีใครรู้จักก็บอกได้นะครับตอนเดินมาแรกๆก็เย็นนะครับเดินได้สักพักก็เริ่มร้อนเริ่มหนักเริ่มเมื่อยแล้วนะครับเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างจะหนักหนาเอาการเลยก็เลยรู้สึกว่าต้องใช้แรงนิดนึงนะครับสำหรับที่นี่นะอันนี้พี่เขากลับมาจากทำเส้นทางด้านบนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมก็เดินกันไปสักพักใหญ่ ๆ ก็จะมาเจอกับเส้นทางนี้ก็ดีใจมากแล้วนะก็คิดว่าจะถึงที่พักแล้วเปล่าครับยังไม่ถึงเดินไปอีก เดินไปสักพักหนึ่งก็จะเจอกับคุณลุงใจดีที่ขับผ่านไปเมื่อกี้นะเขาก็แวะรับพวกเราขึ้นแต่ไอ้เพื่อนที่มาด้วยอยากจะเดินนะครับนี่นางตัวดีนะครับก็คือเดินไปเดินกันไปขยันเดินนักก็เดินกันไป เดินมาถึงที่พักแล้วครับทุกคนมานั่งชิลกันหมดแล้วส่วนเราสองคนก็เพิ่งขึ้นมาถึงนะครับนี่นะครับสถานที่พักบ้านปางมะโอนะครับบ้านพักจะมี 3 หลังนะครับนอนได้ทั้งหมด 10 คนหลังแรกนอนได้ 4 คน หลังที่ 2 4 คน แล้วก็หลังสุดท้าย 2 คนนะครับมาถึงก็ไม่รอช้านะครับความเหนื่อยล้าทำให้เราชอบการพักผ่อนแบบนี้นะครับนั่งเล่นกันได้พักหนึ่งนะครับก็ไปกันบ้านหลังที่2นะครับเพื่อมารวมกันกินข้าวกลางวันบ้านกลางนะครับผมเอาบ้านนี้เป็นบ้านกลางสำหรับ 3 หลังนะครับมื้อกลางวันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เราซื้อมาจากตลาดตอนเช้านะครับผมก่อนที่จะไปกินข้าวก็จะดูที่พักกันก่อนนะ เสร็จแล้วก็มาตั้งวงกินข้าวนะครับกับข้าวก็จะเป็นกับข้าวที่เราแบ่งๆกันซื้อมาก็มารวมกันกินนะครับมีทั้งแกงโฮะแกงฮังเลไก่ทอดลาบจีนควายนะครับจับข้าวเหนียวปั้นๆแล้วจิ้มไปเลยนะครับกินข้าวเสร็จเนี่ยพี่ที่พักเขาก็จะเอาชุดดริปกาแฟมาให้เรานะครับผมก็จะมาดริปกาแฟกินกันช่วงบ่ายนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเมล็ดกาแฟที่พี่เขาปลูกกันเองหรือเปล่านะครับเราก็ดื่มด่ำกับกาแฟอุ่นๆในช่วงบ่ายนะครับหลังที่จิบกาแฟกันเสร็จแล้วก็จะมาเปลี่ยนกิจกรรมเป็นวาดภาพและเล่นดนตรีนะครับก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเขาก็จะนั่งวาดภาพเอาไว้ติดฝาผนังบ้านพี่เขานะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะนั่งเล่นดนตรีชิลๆนะครับผมอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ในบ้านพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย วาดรูปเล่นดนตรีกันเสร็จแล้วนะครับต่างคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับช่วงบ่ายก็พากันไปเล่นห้วยห้วยจริงๆครับมีอยู่แค่นี้ <laughs> เสร็จแล้วก็อาบน้ำมากินข้าวเย็นกันนะครับมื้อเย็นพี่เขาจะทำให้เรียบร้อยเลยอาบน้ำเสร็จก็มานั่งกินข้าวกันนะครับลมพัดเย็นๆในช่วงหัวค่ำนะครับส่วนเรานะครับเพิ่งวาดภาพเสร็จก็จะมาแปะผนังเป็นคนสุดท้ายเลยนะครับก็ย้ายกันไปที่วงกองไฟนะครับในค่ำคืนนี้จะนั่งคุยกันเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆที่พักเขาจะมานั่งเล่นดนตรีให้พร้อมกับร้องเพลงให้เราด้วยนะครับเราก็ทำหน้าที่เป็นนักฟังที่ดีแล้วก็ปรบมือช่วยกันนะครับผม สำหรับสายดื่มสามารถขนขึ้นมานั่งดื่มกันข้างบนได้นะครับ ยาวๆเลยนะครับ แต่ในช่วงที่เราไปเนี่ยเหมือนจะมีพายุเข้าแล้วฝนตกนะครับ ก็จะมีเสียงอึ่งเสียงเขียดร้องทั้งคืนเลยนะ ส่วนดำๆนี่เจ้าซันจินะครับเป็นน้องหมาของที่พักนี่เองนะครับก็จะมาคลุกคลีกับเราทั้งวันเลยนะวันนี้ ฟ้าเริ่มมืดไฟเริ่มแรงขึ้นนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเอามาร์ชเมลโล่มาย่างแล้วนั่งกินกันนะครับพร้อมกับนั่งฟังดนตรีเพราะๆจากพี่เจ้าของที่พักนะครับผมดื่มไปกินไปสักพักลงพื้นเสร็จเจ้าซันจินะครับทีนี้ <laughs> สำหรับใครที่สนใจมาเที่ยวที่นี่นะครับเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage นาขั้นบันไดบ้านปางมะโอนะครับทักจองที่พักได้เลย นั่งดื่มกันได้สักพักนะครับฝนเริ่มลงเม็ดก็เลยต้องแยกย้ายเข้านอนกันนะครับตื่นเช้ามากับบรรยากาศเย็นๆนะครับเมื่อคืนพายุเข้าลมแรงมากเช้ามาก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ
แต่เศร้ามากนะครับช่วงที่เราไปไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะ ก็จะเจอกับบรรยากาศอึมครึมแบบนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันกลับบ้านเลยนะครับหลังจากนั่งซึมซับบรรยากาศดีๆยามเช้าไปแล้วก็จะพาเพื่อนๆเดินไปที่นาขั้นบันไดด้านบนที่มองลงมาแล้วก็จะเห็นวิวที่เราพักกันนะครับผมนี่เลยครับก็จะเป็นบ้านพัก3หลังนะครับอยู่บนนาขั้นบันไดนะครับเสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวเช้ากันมื้อเช้าที่พักก็จะเตรียมข้าวต้มกับไข่ต้มไว้ให้เรานะครับผมนี่เป็นไงกับบรรยากาศยามเช้าซึ่งอ้วนๆอย่างเราก็ต้องเติมมาม่ากระป๋องนะครับเสียดายเมื่อคืนซื้อมาไม่ได้นั่งกินตอนกองไฟไงก็เลยต้องมากินตอนเช้านะครับทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็เดินทางกลับไปเก็บกระเป๋ากันนะครับผมเส้นทางไปจริงๆมีให้เดินแต่ว่าเราอยากเดินเลาะขอบนานะครับมันได้บรรยากาศดีนะก็มานั่งเขียนไดอารี่ให้พี่เขาแป๊บนึงนะครับเสร็จแล้วก็อาบน้ำเดินทางกลับบ้านกันก่อนกลับบ้านเศร้าเลยนะครับฝนตกนะครับเลยทำให้ต้องเดินกลับแบบเปียกๆนะครับก่อนกลับก็ถ่ายรูปขากลับกันนิดหน่อยนะครับผมนี่บ๊ายบายเส้นทางเดินขากลับเป็นเส้นทางเดียวกับขามาเลยนะครับแต่จะเปียกกว่าเดิมเพราะว่าฝนมันตกนะครับทางก็จะค่อนข้างลื่นแล้วก็เละหน่อยนะครับค่อยๆเดินอย่างช้าๆเพราะว่ามันสามารถลื่นได้เลยนะครับมันเหลวนะครับดิน
เดินไปคุยไปเล่นไปนะครับผมนิดเดียวก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับนี่มาครับทางลงก็จะลื่นลื่นกว่าเดิมอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากที่พักนี้ไว้ด้วยนะใครไปฝากถ่ายรูปวาดที่เราวาดไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับ